บ่บ่หลุดจักเที่ยบ่ได้
อันนี้อันนี้เจ็ดเก้า
บ่หลุดจัก
วิ่งบน
หก
เทีย
นำพร้อม อือบ่หลุดจักเที่ยปี
อันนี้เลขหยัง
แม่นบ่ทันได้หลุดจักเที่ยปีนี้
ปาด
แต่หลักร้อยแม่ก็บ่หลุดจักเที่ยแต่มาหลุดงวดบางหนึ่งนี่ล่ะ
โอ้หลักร้อย
แม่นงวดบางหนึ่งหั้นแม่ได้ อั่นได้ห้าได้หนึ่งได้ห้าได้สามงวดบางหนึ่งหั้นน่ะ
ครับ
มันเลยเป็นแปด
อืม
แต่ว่างวดนี้แฮ่งได้น้อยโตได้ห้ากับเจ็ดเท่านั้นหลักร้อย
หลัก หลักร้อยใช่ไหมแม่
แม่น
หลักร้อยครับแม่เพชร
จ้าสวัสดีค่ะ
ปาด FC บอกว่าตามแม่เพชรให้หน่อย
แม่นอยู่เด้เนาะ
เขาโทรเขาเขาโทรหาหลายป่ะแม่
โทรอยู่แต่ว่าเขาเจ้าก็บอกว่าเขาเจ้าบ่ได้ลงบ่ได้ขึ้นบนแหม
เออ มันเป็นสูตรล่างเนาะ
อืม เอาบนล่างนำแน่เนาะ
อืม
ที่จริงแต่ว่าเจ้าของก็ว่าสิซื้ออยู่เดะ
เออ
แล้วบัดนี้ก็สิบ่ซื้อให้ไปหลายช่องแล้วเนาะย้านมันบ่ออกคันเจ้าของซื้อเลยอดเอา
ครับ
เพราะว่าเลขมันน้อยโตก็ก็อยากซื้อน่ะมันมี85
เออ
อืม
กับ89
ครับ
เอา
48กันไว้ซื่อๆเนาะมันติดดับ
อืมเบอร์โทรแม่เบอร์ใดฮึ
คือ จำเบอร์เจ้าของได้ไหม
เบอร์โทรแม่นะ
เออ
จำได้บ่เหรอ
ลองเบิ่ง
เก้าห้าเก้าเจ็ดแปดเจ็ดสี่หนึ่งหก
เอาให้ถูกนะแม่
มันแม่นมันแม่นอยู่อันล่างบัดนี้ อันอันที่แม่ว่ามันบ่หลุดจักเที่ยนะ
อืม
ครับ
มันก็บ่หลุดเดะแต่ว่ามันมันมันขึ้นบนเนาะ
โอ
มันบาง้หันมันมันมีอั่นบางหันมันมีตัวใดมันมีทั้งแปดทั้งอันมันมีเจ็ดมีแปดมีเก้า
ครับ
แต่ว่าอั่นเก้าแม่บนน่ะมันติดดับ
ครับ
นี่ล่ะอันแม่ว่าอยู่คันมันคันมันดับคันมันหลุดสูตรหนึ่งน่ะมันไปหมด
อืม ครับ
แต่ว่าอั่นผู้อันนั้นก็คือกันเนาะผู้คนผู้ลางคนก็บ่คือกัน เขาอั่นเขาคอมเมนต์แม่มาว่าปานใดน้อสิหยุดโกหกยายเพชรว่าซั้นเลขน่ะบ่เห็นเข้าจักเที่ยว่าซั้นเลขออกมาแล้วค่อยเห็นว่าออกว่ามีเลขว่าซั้น
ครับ
อืมเขาบ่เบิ่งเนาะ
อืม
อืม เขาคือบางคนเขาก็ยังไม่ดูนะคุณแม่อยู่ที่ดวงนะฮะ
อืมบางคนก็
อันแม่ว่าน่ะมันมันอาศัยแต่ดวงเราก็บ่ได้เดะต้องอาศัยดวงเขานำพร้อมมันค่อยได้บ่แม่นว่าอัน
ครับ
อืม
นั้นไปนำกันยังบ่ได้คือกันเนาะคน
แม่นแม่น
ใช่อยู่ครับแม่
มันต้องอาศัยดวงเขานำดวงเรานำ
ครับ แต่ว่าสูตร <coughs> ยังไม่หลุดเลยใช่ไหมแม่ล่างนี่
บ่บ่หลุดงวดนี้ได้อั่นงวดนี้ได้อั่นห้าหกแปดเก้า
อันนี้บนหรือล่างแม่
ล่างล่าง แต่ว่าเลขวิ่งแม่ว่างหันมันได้เจ็ดกับแปดเนาะ
ครับ
เจ็ดมันติดดับแม่ก็เลยตัดออกแม่เลยเอาแต่แปดมันเหลือแต่แปดกับเก้า <laughs> ว่างหันน่ะ
มันมาด้วยกัน
มันเลยมานำกัน
ครับ
ห้าแม่แม่มักซื่อๆเด้แม่เลยเอาใส่ตอนแรกแม่มักสี่บัดนี้แม่เลยเอาห้าใส่นำ
ครับ
ที่จริงมันเหลือมันเหลือเลขสองตัว
อืม
แต่ว่า
เอา
ถ้าแม่ตัดดับไปแล้วบัดนี้เลขอั่นงวดนี้เหลือหลายตัวเด้บัดนี้
แต่แต่รู้สึกว่ามาทำเนี่ยรู้สึกว่าจะเข้าหลายงวดแล้วนะคุณแม่
แม่นเลขเลขแม่
เออ
มันเข้าบนล่างมากมันงวดบางนึงบ่เข้าบนล่างเนาะ
ครับ
เงินนี่บ่แน่เด้อาจสิเข้าบนล่าง
โอ
ง้วดนี้
แสดงว่างวดเมื่อกี้เข้าล่างอย่างเดียวเหรอครับคุณแม่
แม่นบนบ่เข้าเข้าแต่ล่างแต่ว่าเลขวิ่งมันหันเข้าได้แม่ว่าอั่นอันแปดเนาะ
อืมอืม ครับ
แม่ว่ามาแปดอันวิ่งนะวิ่งเจ็ดกับแปด
ครับ
วิ่งตัวใดก่อนแม่
แม่ก็เลย อันงวดรอบบังหารแม่วิ่งเจ็ดกับแปดงวดนี้แม่วิ่งหากับหกแต่ว่าหกติดดับคันมันอยู่
อืม วิ่งหากับหก
หึ
นะหกบ่มา
หก หกดับผมแม่
แม่นคันตามสูตรล่างอันนี้ล่างแม่น
ดับล่างหรือบน ดับล่าง หกนี่คือดับล่าง
ล่าง แม่นอันนี้ดับล่างแต่ว่ามันก็อาจสิขึ้นบนคันมันคันมันอยู่
ครับ
มันบ่ทันได้หลุดจักเที่ยเดะล่ะอันอันอันเนี้ย
ครับอืม
มันดับล่าง อันอันเลขวิ่งแม่เนี่ยบางหันมันมานำกันเนาะเจ็ดกับแปดน่ะมันเข้าอันนั้นเลยล่างอะนะ
อืม อืม แม่จับคู่ไว้ไป
อันแม่จับคู่นะแม่จับอยู่ แม่น่ะมักหาหา
ครับ
หาหาสอง
อืม
แล้วก็หาหกอันเนี้ยล่างนี่แม่มัก
จ้ะ
บัดแม่มาเฮ็ดมาตัดแล้วบาดนี้ อันอันสูตรแม่เฮ็ดสูตรเต็มนะ
ครับ
หาบ่มีล่างนะ
อ่า
แม่คิดว่ามันแม่คิดว่ามันสิขึ้นบน
อืม
เพราะว่าหาบ่มีได้
สามารถไปบนได้
เพราะว่ามันเข้าบนหลายมันเข้าบนคู่เทียแหม
อืม
สูตรล่างเนี่ย
สามตัวมีบ่
สูตรล่างไปเข้าบน
แม่นล่างมันก็เข้าอยู่แต่ว่าบนเข้า
อันนี้ล่างบ่แม่โอ
ชุดล่างชุดล่าง
แม่นอันนี้ล่าง มีอยู่สามตัวก็มีอยู่
้ อืมเอาใส่ไปนำหา
อืม
FC สิว่าบ่เห็น
คือสูตรล่าง
พอแล้วนะ
ล่างอย่างเดียวแต่ว่าไปขึ้นบน
แม่นมันไปมันมันขึ้นบนนำแหม
เออ
มันขึ้นเพราะว่ามันเป็นเลขติดเนาะ
กี่รอบแล้วแม่ที่มันขึ้นบนนี่
สองแล้ว
สองงวดติดแล้วใช่ไหม
สองรอบแล้วแม่น
ที่ขึ้นบนนี่ก็สามารถไปบนได้เนาะแม่เนาะ
แม่น แม่น
แต่ว่าเป็นสูตรล่างอ้าว FC อย่าสับสนนะฮะ
แม่นแต่ว่าบัดนี้สูตรสูตรบนนะแม่ก็บ่ได้เสลียวใจเนาะสูตรบนนะ
ครับ
หมดซุสูตรส้นกันแปดอย่างเดียว
งวดนี้
บนนะ
งวดนี้บนแม่ทำหรือยัง
เฮ็ดแล้ว
เอาปล่อยเลยไหมวันนี้
ปล่อยก็ได้เออเพราะว่าบนนะ
ปล่อยเลยเนาะ ทั้งล่างทั้งบนเลยเนาะ
แม่นบนนะแม่ได้หนึ่งกับเก้าเลขวิ่งนะ
อืม
หนึ่งกับเก้าแต่ว่าเก้านี่สิเด่นกว่าหนึ่ง
ครับ แม่เขียนให้หน่อยได้ไหมบนมีตัวไหนบ้างครับแม่
เก้าเนี่ย บนนะว่าติ
ครับผมขีดเออขีดเส้นใต้ก็ได้ครับ
อันนี้บนนะหันอยู่ทางล่าง
ครับ อ้าววันนี้แต่มีบนด้วยนะ FC นะ
บนนี่แม่มี แม่มีเก้ากับหนึ่งวิ่งเก้ากับหนึ่ง
วิ่งอะไรบ้างครับ วิ่งเก้ากับหนึ่ง
ล่างนี่วิ่ง วิ่งกัน วิ่งหากับหกแต่ว่าหกนี่มันติดดับของแม่นะ
ครับ
แม่ได้เอาแต่หาแต่แม่ไม่เฮ็ดสูตรเต็มนี่หาบ่หานะสูตรล่างนี่บ่มี
อืม ครับ
คันมันมีอาจสิไปบน
เออ
แต่ว่าแต่ว่าหากับหกเนี่ยของแม่นะมันตามแม่เฮ็ดนะคะมันหลุดมันก็อัน หลุดก็คือพังไปหมดโลด
ครับ
แต่ว่าหกเพิ่นมีบัดเนี่ยแต่ว่าที่จริงสูตรแม่น่ะหกมีหกดับห้ามี
ครับ
บัดถ้าแม่มาเฮ็ดแล้วมาเฮ็ดสุดใหญ่มันนะ
อืม
สุดใหญ่มันนะมันบ่มีหาบัดเนี่ย
มันสามารถขึ้นบนได้
แม่น
เอาแม่จับคู่
สามารถขึ้นบนได้
จับคู่บนให้หน่อยแม่
จับคู่บนแม่นบ่
ครับผม
เลขอันหลักร้อยแม่ได้อันนั้นเด้
เอาเอาทั้งสามตัวสองตัวเลยนะแม่
เลขหลักร้อยแม่ได้อันห้ากับเจ็ด
เอาอยู่ไหม
บางหันหลุดยังวะ
เอา
หลุดบางหนึ่งหั่นนะถ้าเบิ่งงวดนี้มันมันมันสิหลุดเออมันสิหลุดบ่งวดนี้
อ๋อ มันก็มีเข้ามีหลุดนะแม่เนาะ ครับ แต่ก็เพิ่งหลุดใช่ไหม
แม่นปีนี้ฮอดแต่หลุด
กี่งวดครับเพิ่งหลุด เออ
ปีนี้ฮอดแต่หลุดเทื่อเดียวนะ
หลักร้อยอะนะ
แม่นฮอดแต่หลุดเทื่อเดียวผู้เที่ยบางหันมันน่ะหกเก้าหกเก้านะหาบหามันยังมีอยู่หกหั่นนะ
อ๋อ ครับผม
หลุดเทื่อเดียวนี่ล่ะ
ครับเอาอันนี้จะเป็นสูตรบนนะครับ
อันว่าเพิ่นว่าอั่นแม่นะที่จริงแม่นะ
นี่อะ
ว่ามักหาล่างนะแม่มักหาหานะ
อ่าผู้ใดว่าของแม่บ่เข้า
เอาแม่ยกให้ดูงวดเมื่อกี้นะแม่
บาดบาดนี้ แม่เบิ่งคอมเมนต์ของอัน
เออ
ของอันนี่ล่ะเขาว่าจักมื้อใดวันที่ก็บ่เขียนว่าซั่น
เอาเขียนอยู่นะ
อ้าวนั่นเด้หนึ่งทับสิบเอ็ดทับหกแปดนั่นเด้
อืม อืม
เขียนอยู่นะครับ
วันที่ก็บ่เขียนว่าซั่นเบิ่งเบิ่งคอม
อืม
ของแม่เขาอยู่ค่ะ
เมนต์ อืม
ครับ นี่นะครับ FC ครับผมแคปไว้เลยนะครับ อันนี้คือของงวดที่แล้วนะ เดี๋ยวจะว่าของแม่ไม่เข้าเอา แม่ทำต่อเลยครับแม่
บาดนี้ว่าว่าเพิ่นว่านะอันแต่ว่าอันหนึ่งนะจักมันมาแต่ไสแต่มันเป็นรูปแม่เด้ถือเลขอยู่จั่งซี้ล่ะมี538
ของปลอมแม่ของปลอม
นั่นล่ะเขาก็ว่าอั่นเขาก็ว่าอั่นแม่ปล่อยตัวนั้นน่ะโอ๊ยบ่ได้ปล่อยแค่ตัวนั้นหั้นดอกบ่มีจักเที่ยหั้นดอกไป
ของปลอมครับแม่ของปลอม
อันแม่เอาให้เบิ่งแม่เอาให้เบิ่งอยู่ย้อนหลังนะ
ครับ อืม เอาให้แม่จับคู่สามตัวสองตัวเลยนะคุณแม่ วันนี้จะเป็นชุดล่างกับชุดบน
แต่ทั้งบนทั้งล่าง
เดี๋ยวใกล้ๆวันก็จะเป็นชุดเน้นใช่ไหมครับคุณแม่
แม่นเพราะว่าแม่ก็เฮ็ด
รู้สึกว่าใกล้ๆวันทีไรผมไม่ได้มาสักที
แม่นเขาเจ้าท่าอยู่เด้เขาเจ้าท่าท่าโอปออยู่มาไปมาเอาสุดเน้นไปซั่น
เออ ผมผมติดไปชัยภูมิ <laughs> ไปไกล
ติดไปชัยภูมิติ
ครับเอาหรือว่าใครทักหาคุณแม่เลยนะ
หนึ่งหนึ่งเก้า
FC นะ ทักหาคุณแม่เลยนะครับผมสำหรับ FC ที่ติดตามแม่เพชรนะครับ บางทีทางช่องติดภารกิจหลายอย่าง
เขาเจ้าถามเขาก็ถาม อันซุมอันเขาเจ้ามาแต่อั่นอุบลเขาก็ว่า
ครับ
แม่สิลงช่องมื้อใดว่าซั่น
อืม
บ่รู้คือกันหั้นดอกว่า อั่นสิมาตอนใดสิมาบ่มาทางมาก็สิมาอยู่ดอก
มามาอยู่แล้วครับ แต่จะมากี่รอบแค่นั้นเนาะแม่เนาะ
จ้า
เอามีเบอร์แล้วให้
ลางเที่ยมาจอดจอดโทรเอากันมาอั่น
FC ทักหาแล้วกันเนาะ ครับ
แต่ว่าว่าเพิ่นว่า อั่น คันเลขเป่านี่แม่มักเก้าเก้าบนนะ
เก้าเก้าครับผม
แม่มักเก้าเก้าเพราะว่าเลขเลขของแม่หมดซุสูตรน่ะมันสิชนเก้า
ครับอืม
บนนะบางหันมันเหลือแปดตัวเดียวเนาะอันถ้าเฮ็ดสรุปแล้วนะ
ครับ
อันนั้นแม่เฮ็ดคร่าวๆเดาๆไปซื่อๆอันนั้นบ่ทันได้ตัดนะ แม่ว่าห้ากับหกถ้าแม่มาตัดคักๆมันเหลือแต่แปด
ครับแม่ อื
งวดนี้คันมันคือว่างหันมันสิเหลืออั่นมันสิเหลืออันนั้น
ม
มันสิเหลือแต่เก้าอย่างนะ
ครับแม่
แต่ว่าชุดชุดเต็มยี่สิบห้าสูตรเขาทั้งบนทั้งล่างบ่ได้กลับนะ
เออ
ว่างหันนะ
เข้าไหลป่ะแม่
เขามึงไหมแม่เฮ็ดไว้
เอาให้แม่ดูสถิติเอาครับผมอันนี้ก็เป็นสรุปแนวทางเนาะคุณแม่เนาะสรุปแนวทางนะครับผม
อืม อืม เบอร์โทรแม่มีบ่หั่น
เจ็ด เจ็ดเก้าหกโอ้เจ็ดเก้าหกนะ FC นะเบอร์โทรแม่อะไรนะแม่แม่แม่อ่านให้ฟังหน่อยครับ
ศูนย์เก้าห้า
ครับ
เก้าเจ็ดแปดเจ็ดสี่หนึ่งหก
ขอขออีกรอบหน่อยครับแม่
ศูนย์เก้าห้าเก้าเจ็ดแปดเจ็ดสี่หนึ่งหก
โอ้ครับผมเอาอันนี้ก็เป็นแนวทางของแม่เพชรวันนี้มีทั้งบนมีทั้งล่างเลยเนาะคุณแม่เนาะ
จ้า
ครับเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะครับผม ทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะแม่เนาะ
จ้า
ครับ นี่นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาตามชุดเน้นอีกทีนึงนะครับงวดนี้น่าจะมาแล้วคุณแม่
จ้า
ถ้าไม่มาเดี๋ยวให้ FC ทักหานะแม่เนาะ
จ้า
ครับเป็นแนวทางนะ FC นะ
เขาเจ้าก็อั่นอั่นโทรหาอยู่
ครับผม
เขาเจ้าว่า。